สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการสอนวิธีการขายเหรียญนะครับหรือว่าขาย Bitcoin เนี่ยที่เรามีอยู่ใน Bitkub นะครับก็เป็นวิธีการใช้งาน Bitkub อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือในการขายเหรียญนั่นเองนะครับบางคนรู้แล้ววิธีการซื้อยังไงนะครับฝากยังไงอ้าวแต่ทีนี้เรายังไม่รู้ว่าแล้วเวลาเราจะขายยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับช่องผมไว้ด้วยแล้วกันเนาะก็จะมีคลิปในการสอนใช้งานเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีนะครับพวกBitkub หรือว่าเป็นพวกตระกูล Forex อะไรเงี้ยนะครับในอนาคตก็จะมีมาเรื่อยๆแล้วก็จะมีแนวการหาเงินออนไลน์นะครับทุกประเภทเลยนะครับก็จะมาลงให้กับ เพื่อนๆนะครับให้มาได้ดูกันนะครับเอามาแชร์แล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอไปพูดถึงเรื่องตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า Bitcoin ราคาขึ้นมาอีกแล้วนะครับแล้วก็ Ethereum ก็ขึ้นมานิดหน่อยนะครับแล้วก็ XRP นะครับวันนี้ขึ้นมาถึง 28% เลยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับประมาณวันก่อนนะผมเนี่ยได้ทำการซื้อ XRP ไปนะครับในจำนวนประมาณ 1,000 บาทนะครับตอนนี้ก็ได้กำไรแล้วนะครับผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าช่วงนี้เนี่ยใครที่เข้าเล่น Bitkub นะครับไม่ว่าจะซื้อเหรียญแบบไหนเนี่ยบอกได้เลยนะช่วงนี้เนี่ย จะกำไรแทบทุกตัวเลยนะเพื่อนๆนะครับกำไรแทบทุกตัวเลยนะครับสามารถเดย์เทรดได้เลยนะครับเข้ามาเทรดแบบตอนเช้านะครับแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยสามารถขายได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับBitkub เนี่ยกระเป๋าเงิน Bitkub นะครับหรือว่ากระเป๋าเงินดิจิตอลนะครับก็สามารถสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับก็อย่างในเรื่องของข้อมูลนะครับการฝากการ ซื้อนะครับผมได้ทำอธิบายไปแล้วนะครับในคลิปก่อนเนาะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อดูวิดีโอครั้งก่อนนะครับที่ผมได้ทำการสอนไปนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาทำการสอนวิธีการขายนะครับแล้วก็วิธีการถอนเงินนะครับเข้าไปในกระเป๋าเข้าไปในบัญชีเรานะครับผม โอเคนะครับก็ให้เรานะครับเลือกลงมานะครับเลือกลงมาดูก่อนนะครับมาเช็คราคานิดนึงนะครับว่าตอนนี้ราคาเป็นยังไงนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เช็คราคานะครับว่า volume ในแต่ละวันเนี่ยวันนี้เนี่ยมีการเทรดเนี่ยของสกุลเงินไหนนะครับเยอะที่สุดนะครับวันนี้ก็ เป็นของ XRP นะครับเทรดไปถึง640ล้านบาทไทยนะครับผม ก็สูงมากๆเลยนะครับราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ 20.51 บาทนะครับต่อ1 coin หรือว่า1เหรียญ XRP นั่นเองนะครับ มาดูที่ Market ครับMarket นะครับเราก็จะเห็นภาพรวมที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับว่า Bitcoin ตอนนี้ราคาขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับราคาเท่าไหร่ Ethereum ขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับราคาเท่าไหร่มันก็จะบอกแบบนี้ได้เลย นะครับผม แล้วก็เราสามารถตั้งตรงนี้ได้นะเพื่อนๆด้านบนขวานะครับที่เป็นรูปพระจันทร์เนี่ยว่าเราจะใช้โหมดกลางคืนหรือว่าโหมดกลางวันนะครับ ก็ลองมาคลิกดูนะครับถ้ากดเย็ดไปปั๊บนะครับมันก็จะกลายเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นโหมดกลางวันนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยชอบโหมดกลางคืนนะครับโหมดกลางคืนก็ให้มากดอีกทีหนึ่งนะครับ กดตรงนี้นะครับเย็ดก็จะกลายเป็น dark แบบนี้นะครับผมก็เป็นอีก trick หนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบหน้าจอขาวๆนะครับหุยอันนี้ผมเพิ่งเห็นนะเพื่อนๆโอ้โหเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับ XLM นะครับวันนี้เนี่ยราคาสูงไปถึงพุ่งไปถึง 52% นะครับ โอ้โหเราลงเงิน100 บาทนะครับซื้อ100 บาทเราจะได้กำไรมาอีก50 บาทเลยนะ ตรงนี้ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับช่วงนี้เนี่ยเข้าซื้อเหรียญไหนเนี่ยกำไรหมดทุกตัวเลยนะเพื่อนๆดูดิ มันบวกหมดเลยนะครับ 1% 2% 6% นะครับอย่างไอเหรียญเนี้ยนะครับผมก็ไม่เคยเล่นนะไอตัวเหรียญเนี้ย โอ้โหแต่ว่าวันนี้มันขึ้นไปถึง 52% เลยอ่ะเพื่อนๆ โคตรเยอะอ่ะ <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวจะมาทำการสอน การขายเลยแล้วกันนะครับมาดูที่เมนูเทรดตรงนี้นะครับเทรดตรงนี้ นะครับ นี่ครับวิธีการขายนะครับให้เรามาที่เมนูเทรดนะครับเราต้องเลือกก่อนนะว่าเราจะขายเหรียญไหนนะครับโดยการให้เรามาเลือกตรงคำว่า wallet ตรงนี้ก่อนนะครับมาดูกระเป๋าเราก่อน มาดูกระเป๋าเราก่อนนะครับ ว่ากระเป๋าเราเนี่ยมีเหรียญอะไรบ้างนะครับ โดยการกดคำว่าซ่อนเหรียญที่ไม่มีตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราเนี่ยมีเหรียญไหนบ้างนะครับ เราก็มากดดูนะครับนี่ฮะผมก็มี BTC มี Ethereum XRP นะครับแล้วก็ USDT นะครับตามนี้เลยนะครับที่ผมถือครองอยู่ แล้วเราก็จะมาเลือกว่าเราจะขายเหรียญไหนนะครับ ให้เราเลือกก่อน วันนี้เนี่ยผมจะมาขายเหรียญ XRP นะครับ เพราะว่าผมได้ทำการซื้อไป ตอนที่ประมาณผมซื้อไปประมาณ 1,000 นะครับ 1,000 กว่าๆนะครับ ตอนนี้ได้กำไรมาแล้วนะครับ ประมาณ 500 เนาะผมก็จะขายเหรียญ XRP ตรงนี้นะครับ โดยการให้มากดคำว่าเมนูเทรดตรงนี้ กดเมนูเทรดตรงนี้นะครับ แต่ว่าบางทีแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็โอเคแหละ อันนี้คือตรงนะครับ ผมจะขาย XRP มันตรง แต่บางทีแล้วนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า ถ้าเกิดเรากดตรงเทรดตรงนี้แล้วมันไม่ขึ้น XRP นะครับ วิธีการนะครับให้เรามากดคำว่า Market แล้วก็มาเลือกสกุลเงินนะครับ อย่างถ้าเกิดสมมุติว่าเรามาเลือก Ethereum นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเรากดมาที่ Wallet อีกทีหนึ่งนะครับ ลองดูนะ เนี่ย สมมติว่าผมมากดที่ Wallet แล้วนะครับ แล้วผมมากดเทรด อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ยังคงขึ้นเป็น Ethereum อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะขายนะครับ หรือว่าจะซื้อเนี่ย ให้เรามากดตรงคำว่า Market ก่อน พอ Market นะครับ แล้วเราก็มาเลือกสกุลเงินนะครับ ผมก็จะเลือก XRP ก็กดไปเลยครับที่ XRP จิ้มลงไปเลย มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ พอขึ้นเป็นแบบนี้เนี่ยวิธีการขายนะครับ วิธีการขายเนี่ยมันก็จะมี 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยว ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับยอดเงินคงเหลือผมเนี่ยมันขึ้นเป็น0 บาท เพราะว่ายอดเงินคงเหลือตรงนี้นะครับมันคือเหรียญไทยบาทนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหรียญไทยบาทผมไม่มีแล้ว เพราะว่าผมเอาไปซื้อเป็นพวกสกุลของเงินดิจิตอลหมดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะไม่มีเงินบาทอยู่ แล้วก็จะไม่ทำการซื้อได้นะครับ เพราะว่าการซื้อ XRP นะครับเราจะต้องใช้เงินไทยบาทเท่านั้นนะครับ แต่ผมจะมาขาย วิธีการขายนะครับ เราเห็นตรงนี้ไหมครับนี่ฮะฝั่งซ้ายนะครับที่เขียนว่า price bid นะครับก็คือราคาซื้อนะครับ ส่วน price ask นะครับก็คือราคาขาย นะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะทำการขายนะครับ ก็ให้มาขายมากดตรงนี้ กดตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับ พอกดคำว่าขายเสร็จปั๊บมันก็จะขึ้นจำนวนเหรียญนะครับ ยอดคงเหลือ XRP ที่ผมมีก็คือ 75.46899938 นะครับ ของคอยที่ผมมีอยู่นะครับจำนวนของ XRP ของผมนั่นเองนะครับ ก็มีอยู่ที่ 75 เหรียญนะครับ โดยประมาณผมจะขายนะครับ ก็คือสามารถกดขายได้อยู่ที่ เราจะมาใส่จำนวนตรงนี้ก็ได้นะ สมมุติว่าผมจะขาย 10 XRP นะครับ ก็มาใส่จำนวนได้เลย 10 XRP อย่างนี้นะครับ พอกดใส่ 10 XRP นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะขาย XRP เนี่ยที่ราคาเท่าไหร่ นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยราคามันอยู่ที่ 20.47 20.5 บาทนะครับ ผมจะขายที่ 20.8 อย่างนี้ก็ได้ครับผม ผมจะตั้งขายแบบนี้ก็ได้นะครับ การขายแบบนี้เขาเรียกว่าขายแบบ limit นะครับเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นใช่ไหมเนี่ยมันจะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ limit กับ market มันจะเป็นทักษะในการตั้งราคาซื้อหรือราคาขายเหมือนกับตอนที่ในคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมทำให้ดูว่าการที่เราจะตั้งซื้อเนี่ยมันจะมี limit กับ market นะครับมันต่างกันยังไง ในรูปแบบของการขายนะครับ ก็เหมือนกันนะครับผม เราก็สามารถมาเลือกได้นะครับ นี่ฮะ limit เราก็สามารถมาเลือกได้ตั้งราคาขายได้นะครับ แล้วเราก็สามารถกดตรงนี้ได้เหมือนกับการซื้อเลยครับ 25% 50% 75% แล้วก็ 100% ของเหรียญที่เรามี นะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการขาย 100% เลยละกันนะครับ ผมจะทำการขาย 100% แล้วก็จะขายแบบ Market นะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า Market คืออะไรนะครับ การกด Market ตรงนี้นะครับนี่ฮะพอกด Market เสร็จปั๊บนะครับเขาจะขายในราคาที่ปัจจุบันเลยนะครับ คือถ้าเกิดสมมติว่าปัจจุบันเนี่ยมีคนที่ซื้อราคานี้นะครับ ราคาปัจจุบันตรงเนี้ยผมก็จะทำการขายให้เขาได้ทันทีนะครับ ก็คือเป็นราคาปัจจุบัน เราจะไม่ได้ตั้งในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะไม่ได้ตั้งราคาล่วงหน้า นะครับคำว่า Market ก็คือการกดขายปั๊บก็คือขายทันที นะครับ แต่การที่เรามากด limit อย่างเงี้ยเนี่ยพอเรามากด limit อย่างเงี้ยนะครับ มันคือการที่เราเนี่ยสามารถมาตั้งได้ว่าเราจะขายในราคาที่เท่าไหร่ จำนวนเท่าไหร่นะครับ มันก็จะบอกมาว่าเราจะได้จำนวนเงินเท่านี้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะมาขาย Market ตรงนี้นะครับ ก็คือขายทันทีนะครับ ให้เพื่อนๆดูเนาะ พอกดมาตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับ พอกด Market นะครับ แล้วก็กด 100% เสร็จปั๊บ ก็มากดคำว่าขายตรงนี้ได้ทันทีนะครับ พอกดเสร็จปั๊บนะครับ มันก็จะมาขึ้นแบบนี้นะครับ กรุณายืนยันออเดอร์การขาย Market จำนวนเท่านี้นะครับ เราก็กดโอเคไปเลย โอเคนะครับ สร้างออเดอร์การขายสำเร็จนะครับ กดโอเคอีกทีหนึ่ง ก็เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ทำการขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยการสังเกตตรงนี้ ยอดเงินคงเหลือไทยบาทของผมนะครับ ก็คือ 1,530 บาทนะครับ มันก็คือยอดเงินของผมนั่นเอง นะครับ พอมาเป็นอย่างนี้เสร็จปั๊บก็เราก็มาดูที่ wallet ของเรานะครับ ที่เมนูตรงนี้รูปกระเป๋าเงิน คลิกมาดูเสร็จปั๊บนะครับ นี่ฮะมันก็ขึ้นตรงนี้เลยนะครับ เงินไทยบาทของผมมันก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และผมก็จะทำการถอนนะครับ วิธีการถอนก็ให้มาเพื่อนๆมากดตรงนี้นะครับ กดถอนตรงนี้ได้เลย ก็เลือกบัญชีธนาคารนะครับ ผมก็มีบัญชีเดียวนะครับ ที่ทำการ ผูกไปกับทาง Bitkub นะครับ ก็กดไปเสร็จปั๊บนะครับ ผมก็จะเลือกถอนว่าผมจะถอนเท่าไหร่นะครับ โดยจะมีค่าธรรมเนียมในการถอนเนี่ยอยู่ที่ 20 บาทนะครับ เพื่อนๆ ผมก็จะกดถอนไป 1,530 นะครับ สมมติผมกดไป 1,530 บาท นะครับ เราจะได้ยอดจริงๆ ก็คืออยู่ที่ 1,510 บาทนั่นเอง เพราะว่าอีก 20 บาทเนี่ยมันหักไปเป็นค่าธรรมเนียม นะครับ แล้วก็จะต้องใส่ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับ two factor นะครับ รหัส two factor ตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้สอนในคราวหน้าแล้วกันเนาะนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการตั้งค่ารหัส 2 ชั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ two factor นะครับ แล้วก็จะเอาเลข 6 หลักเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับผม นะครับ แล้วก็กด withdraw ได้เลย นี่ครับ ก็กด confirm นะครับ yes โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้น pending นะครับ รอเงินเข้า บัญชีธนาคารของผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเอาสลิปขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้ให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับ ตอนที่เงินเข้านะครับ ผมก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ยอดเงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการขายเหรียญนะครับ แล้วก็การถอนเหรียญถอนเงินบาทนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ผมถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจ ก็สามารถย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งได้นะครับผม ทุกๆเหรียญนะครับ จะใช้วิธีการเดียวกัน นะครับ ทุกเหรียญเลยนะเพื่อนๆนะครับ สมมุติว่าผมจะขายบิตคอยน์อย่างเงี้ยครับ ก็ใช้เทคนิคเดียวกันเลยครับ โดยการกดไปที่บิตคอยน์ นะครับ บางคนอ่ะเพื่อนๆอาจจะมีคนที่ซื้อบิตคอยน์ไปแล้วนะครับ แล้วอยากขายแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มาที่ Market นะครับ แล้วก็เลือกไปที่บิตคอยน์นะครับ เลือกมาเสร็จปั๊บนะครับ ก็กดขายเหมือนเดิมครับ กดขายตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นจำนวนเหรียญบิตคอยน์ของเรา แล้วเราก็กดการขายโดยการตั้ง limit Market นะครับ หรือว่า Stop ก็ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรนะครับ ใช้เทคนิคเดียวกันนะครับ ขายได้เหมือนกันนะครับ และอยากบอกว่าช่วงนี้เนี่ย สกุลเงินดิจิตอลเนี่ยช่วงนี้คนเริ่มแห่เข้ามานะครับ ค่อนข้างให้ความสนใจกับ Bitcoin เนี่ยมากขึ้นนะครับทำให้ราคาเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมบอกได้เลยนะครับ ว่าช่วงนี้ใครเข้ามาเล่นเข้ามาเทรดตรงนี้นะครับ ได้เงินทุกคนนะครับ ดูดิครับดูอย่างไอ้ XLM เนี่ยผมก็ไม่รู้คือเหรียญอะไรนะครับ แต่มันมีมูลค่าเพิ่มไปถึง 52%นะครับในวันเดียว ภายใน 24 ชั่วโมงถือว่าเยอะมากๆนะครับ ลงทุนกับทางสกุลเงินพวกดิจิตอลนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอีกทางเลือกนะครับ อีกทางเลือกหนึ่งในการลงทุนในยุคปัจจุบันด้วยแล้วกันนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะเวลาที่ผมมีข้อมูลอะไรใหม่ๆเนี่ย ก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ